สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปในคลิปนี้เราจะมาในข้อที่ว่า ความอัจฉริยะในตัวของคุณ ที่ทำให้คนรู้จัก หรือว่าคนที่เขาอิจฉาคุณ ต้องตกตะลึงอึ้งนะคะ คืออย่างไรคือเรื่องอะไร สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะตรวจสอบพลังงานของคุณ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน Libra ราศีตุลธาตุลม Sun คนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ Virgo ราศีกันย์ธาตุดิน เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ แอริสราศีเมษธาตุไฟ เนปจูนธาตุดินพฤษภกำกับตัวเลข วันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มี 6 19 2 5 1 7 13 แล้วก็ 21 นะคะ พลังงานนะคะไพ่ Oracle นางฟ้า บอกว่าความอัจฉริยะ ที่อยู่ในตัวของคุณนะคะ Infinity นะ เป็นนกฟีนิกซ์นะคะ คือการตื่นรู้แล้วก็แสวงหาถึงความชัดเจนนะคะ สิ่งที่คุณเหมือนกับว่าจะต้องฝึกฝนนะ จะต้องเรียนรู้นะ เพื่อที่จะแสดงออกถึงศักยภาพของตัวของคุณ ให้คนอื่นเขาได้เห็นเลยนะว่าสิ่งที่คุณมีเนี่ยคือเรื่องอะไรและโดดเด่นเรื่องอะไรนะคะ Peacock Release your standard นะคะพลังงานของคุณระดับมาตรฐานของคุณนะ คุณต้องรู้ว่าตัวของคุณเนี่ยนะมีมาตรฐานในรูปแบบไหน มาตรฐานในเรื่องของการทำงาน มาตรฐานในการเลือกคู่ มาตรฐานของการที่แบบอยากจะเป็นแบบนี้นะคะ คือจะต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณต้องการเป็นเนี่ยนะ มันอยู่ในระดับไหน แล้วก็ให้แสดงออกไปนะ สร้างศักยภาพ สร้างความรู้ความสามารถคุณ ให้คนอื่นได้เห็นไปเลยนะคะ Moving forward get ready for positive change นะคะ ตัวของคุณเนี่ย ขอให้คุณก้าวไปสู่ข้างหน้าเตรียมพร้อมกับการที่จะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต้อง move on แล้วต้องแสดงออกแล้วต้องแบบมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ทำงานที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าแสดงออกถึงสิ่งใหม่ ๆ ให้บุคคลอื่นได้เห็นเลยนะคะ คือถ้าแบบว่าการทำงานในรูปแบบเดิม ความคิดในรูปแบบเดิม อาจจะทำให้มันเกิดความซ้ำซากจำเจนะ ก็ต้องมีการเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนไอเดียนะคะ Seven Heavenly Virtues Key to Goodness นะคะ ความ ที่คุณจะต้องมีนะคะคุณธรรม 7 ประการ คือกุญแจที่จะทำให้คุณ ได้ พบเจอสิ่งที่ดีได้หลุดพ้นบางสิ่งบางอย่างนะคุณธรรม 7 ประการของ ศาสนาคริสต์นะคะก็จะเป็นในเรื่องของปรีชาญาณนะคะการรู้ถึงความมีคุณค่า ของคำสอนของพระเจ้านะคะมีสติปัญญามีความคิดอ่าน มีการ พูดหรือว่าการแสดงออกนะคะตามความสามารถความกล้าหาญความรู้และก็ศรัทธานะคะยอมรับ ยำเกรงและมีจิตสำนึกเคารพต่อสิ่งนั้นนะคะหรือว่าถ้าแบบเป็นของพระพุทธศาสนานะคะจะเป็นแบบคุณธรรม8ประการ คือการฟังคนอื่นและนะคะข้อ2ก็คือการทำให้คนอื่นฟังตัวเรา ข้อ3ก็เป็นคนที่คงแก่เรียนนะคะหมั่นศึกษาหาความรู้ข้อ4ก็เป็นคนที่ ความจำดีนะคะข้อ5ก็ พูด คำพูดของคนอื่นนะคะเชื่อฟังคำพูดของคนอื่นหรือว่าฟังคำพูดของคนอื่นและก็ข้อ6ทำให้คนอื่นนะคะเชื่อฟังคำพูดของตัวเราข้อ7นะฉลาดในเรื่องของการใช้ประโยชน์และก็นะสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ข้อ8นะคะไม่ชวนผู้อื่นทะเลาะนะคะนี่คือคุณธรรมของ7ประการของคริสตศาสนาและก็พระพุทธศาสนานะคะ Money flies away to abundance นะคะเป็นพลังงานของการที่ตัวของคุณจะต้องค้นหาวิธี ที่จะ เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวเองในด้านของการเงินนะคะจะเป็นอาชีพเสริมอาชีพที่จะนำมาซึ่งรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ Children know that your children are protected นะคะ ตัวของคุณ จะต้องนะคะเหมือนได้รับการปกป้องนะพลังงานของคุณเหมือนเป็นพลังงานของเด็กอะนะคะหรือว่าถ้าหากใครที่มีในเรื่องของมีลูกแล้วนะคะมีบุตรหลานแล้ว นะก็จะต้องดูแลบุตรหลานของตัวเองให้ดีนะปกป้อง นะสั่งสอนให้ความรู้เต็มที่นะคะ Angel of Miracle opens your heart and express a miracle เทวดานะจะแสดงปาฏิหาริย์ทำให้คุณเปิดใจและก็แสดงถึงในเรื่องของปาฏิหาริย์นะที่จะทำให้คุณเหมือนกับว่าเชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์ด้วยถ้าคุณไม่เชื่อ ในเรื่องของปาฏิหาริย์หรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆคุณก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะฉะนั้นก็จงมีความหวังนะในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ Vacation ถึงเวลานะใช้เวลาพักผ่อน แล้วก็ใช้เวลาที่จะไปเรียนรู้ผจญภัยโลกกว้างนะเรียนรู้บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง เรียนรู้เทคโนโลยีเรียนรู้เศรษฐกิจต่างๆ เพื่อเพิ่มเติมศักยภาพความรู้ความสามารถของคุณนะคะ Angel Gabriel Messenger of Creativity and Hope นะคะพลังงานของอัครเทพเทวดากราเบียน ผู้ส่งสารแห่ง ความคิดสร้างสรรค์และความหวัง เป็นพลังงานของเหมือน ตัวของคุณเนี่ยจะมีพลังงานของความอบอุ่น ความเป็นแม่ ความเป็นผู้ให้ นะ ก็จงมอบความรักความเมตตาให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสนะOpportunity knock go for it พลังงานนะที่จะทำให้คุณมีโอกาส ไปหามัน นะคะ คุณจะมีผู้ที่จะ ชี้แนะแนวทางเหมือนลูกแก้วเนี่ยนะเมื่อคุณ ส่องไปที่ลูกแก้วของคุณ หรือว่าเป็นการที่รวบรวมพลังจิตกำลังจิต นะคะนั่งสมาธิ นะคะจิตวิญญาณของคุณพลังงาน แห่งจิตวิญญาณใต้สำนึกของคุณเนี่ยจิตใต้สำนึกของคุณจะนำพาคุณ ไปสู่เส้นทางนะคะแสงสว่างนะคะแล้วก็ นำในเรื่องของ ความรู้บางสิ่งบางอย่างมาสู่คุณด้วยนะคะเป็นเครื่องชี้แนะแนวทางให้กับคุณได้เจอแสงสว่างนะแห่งความสำเร็จนะคะนี่คือ สิ่งที่คุณจะต้องเจอและก็พลังงานที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะคะเดี๋ยวเราดูกันว่า ความอัจฉริยะ ในตัวของคุณที่ทำให้คนรู้จักนะคนที่เขารู้จักกับคุณหรือว่าแม้กระทั่งคนที่อิจฉาคุณเนี่ยนะคะเขาเห็นความอัจฉริยะในตัวคุณนะคะคือเรื่องอะไรเรามาดูซิ ความอัจฉริยะในตัวของคุณ ความพิเศษหรือว่าพรสวรรค์ก็ได้นะคะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณนะเปิดดวงชะตาความอัจฉริยะในตัวของคุณ Knight of Cup นะคะพลังงานของไพ่ใต้สำรับเนี่ยนะคะ ความที่ตัวของคุณเป็นคนจิตใจดีนะคะมีเมตตานะเป็นคนที่ friendly เป็นคนที่สนุกสนาน นะคะ เป็นคนที่เรียกว่าฉลาดคิดฉลาดทำ แล้วก็ฉลาดพูดฉลาดแสดงออกนะ ถึงความรู้ความสามารถของคุณไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการที่ตัวของคุณเนี่ยประสบพบเจอเรื่องราวเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะที่มันมากระทบกระเทือนจิตใจของคุณนะมาบั่นทอนจิตใจของคุณนะอาจจะเป็นบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะคนที่คุณเชื่อใจไว้ใจ คนที่คุณรักคนที่คุณเหมือนกับว่าคือสนิทด้วยนะคะ บททดสอบเหล่านี้นะเป็นเหมือนสิ่งที่จะมาทดสอบนะคะ จิตใจความรู้ความสามารถของคุณที่มันซ่อนอยู่ในตัวของคุณให้แสดงออกมาในรูปแบบของการที่คุณจะต้อง เอาชนะมันให้ได้เอาชนะในเรื่องของ The Devil พลังงาน Dark Dark พลังงานบุคคลที่แบบอาจจะชอบพูดนินทาใส่ร้ายป้ายสีนะหรือว่ากลั่นแกล้งหรือว่าทำให้คุณเหมือน เจอเหตุการณ์เลวร้ายนะคะเจ็บปวดเสียใจหรือว่านะบุคคลที่ทำให้คุณเหมือนกับเรียกว่าจนตรอกก็ได้ นะคะ บีบบังคับคุณให้เปลี่ยนงานออกงานย้ายงานหรือว่าบุคคลที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจนะในด้านของการสร้างครอบครัวในด้านของความรักในการมีชีวิตรักที่มีความสุขอารมณ์เนี่ยซึ่งตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่นะมีจิตใจดีมีความเมตตามีความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือแบ่งปันคนอื่นมีทัศนคติบวก นะมีความคิดที่เรียกว่านะคะปรับเปลี่ยนหรือว่าเข้าใจถึงความรู้สึกของคนอื่นเข้าใจถึงการกระทำของคนอื่นว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้กับเราทำไมเขาถึงนะคะหักอกเราทำไมเขาถึงโกงเราทำไมเขาถึงเอาเปรียบเราทำไมเขาถึงอยากเด่นอยากดังนะอิจฉาเราอารมณ์เนี้ยนะคุณเข้าใจเลยว่าบุคคลเหล่านี้นะที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าทุกๆคน มีในเรื่องของทิฏฐิ มีในเรื่องของความอยากนะมีในเรื่องของ สิ่งที่อยากจะเด่นอยากจะดังอยากจะดีอยากประสบความสำเร็จนะมีสิ่งที่ตัวเองต้องการมีมาตรฐานของตัวเอง นะฉะนั้นคุณก็เลยเหมือนกับว่าพยายามที่จะเข้าใจหรือว่าอาจจะ เข้าใจหรือว่ายอมรับในสิ่งนั้นนะของบุคคลเหล่านั้นที่เขาทำไม่ดีกับคุณ นะคะถ้าหากว่า มันเป็นเหตุการณ์หรือว่าบุคคลเหล่านั้นที่ทำร้ายคุณแล้วนะคะคุณให้อภัย แล้วเขาไม่ปรับปรุงตัวเองเขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองคุณก็อาจจะเหมือนกับเรียกว่าเมินเฉยหรือว่ามีการต่อต้าน หรือว่ามีการต่อสู้อะไรออกไปนะแต่ถ้าแบบบุคคลไหนที่มีการปรับเปลี่ยนทัศนคติมีความคิดดีนะหรือว่าเปลี่ยนเป็นคนดีได้คุณก็เหมือนกับ ยอมให้ความรักความเมตตากับเขาหรือว่าให้โอกาสเขาอารมณ์เนี่ยอารมณ์ที่แบบคุณสามารถที่จะเข้าใจถึงวิถีชีวิตถึงความคิดของคนอื่นได้เป็นอย่างดีแต่นะคุณไม่ยอมให้ใครมารังแกคุณง่ายๆหรอกนะต่อจากนี้เป็นต้นไปคือ เมื่อคุณนะคะได้ รับบททดสอบนะคะ ประสบการณ์ชีวิตมามากมายแล้วเนี่ยทำให้คุณเรียนรู้ถึงการใช้ชีวิตในสังคมนะที่ค่อนข้างที่จะเหมือนเรียกว่าต้องเอาตัวรอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความอัจฉริยะของคุณนะคะ ก็มาจากบททดสอบต่างๆ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนี่แหละ ที่ทำให้คุณเรียนรู้และเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีนะคะ มาดูซิว่า สิ่งที่คนอื่นนะคะเขาเห็นเขาได้รู้ ว่าคุณมีความอัจฉริยะเนี่ยนะคะ อัจฉริยะเรื่องใดมาดูซิ คนที่รู้จักคุณ คนที่อิจฉาคุณเห็นความอัจฉริยะในตัวของคุณเรื่องอะไร ไม่ว่าเขาจะ ชอบคุณหรือว่าไม่ชอบคุณนะคะ สิ่งที่เขาเห็นความอัจฉริยะในตัวคุณ The Hermit นี่เห็นไหม ผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีอายุมากกว่าคุณ เขาเห็นว่าตัวของคุณเนี่ยมีความเป็น เด็กนะ หรือว่าอาจจะไม่ได้มีอายุมากนัก หรือว่าเป็นวัยกลางคนก็ได้ แต่สำหรับคนที่มีอายุมากกว่าคุณ คนที่แก่กว่าคุณ เขามองว่าคุณมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ มีความน่าเคารพ มีความที่แบบเหมือนมีความรู้ความสามารถนะคะ ที่จะ เรียกว่ามองหาช่องทาง มองหาลู่ทางในการทำมาหากินได้อะคือแบบเป็นคนที่ขวนขวายหาความรู้นะ เป็นคนที่รอบรู้มีประสบการณ์ เป็นคนที่มี ความคิดไหวพริบชาญฉลาดนะคะ มีไอเดียมีในเรื่องของการเรียนรู้เทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆ เอาตัวรอด แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้หลายช่องทาง เป็นคนขยัน เป็นคนไม่อยู่นิ่ง นะคะ ซึ่งตัวบุคคลเหล่านี้เขาอาจจะมีอาชีพเดียวนะ มีการทำงานที่แบบเป็นอาชีพหลัก อาชีพเดียวแค่นั้น แต่พอเขาเห็นคุณแบบเป็นแบบเนี้ย คือมีอาชีพหลายอย่าง เขาก็เลยนะคะ มองว่าคุณเนี่ยเก่งจังเลยนะ เป็นคนที่ เรียกว่าขยัน ไม่อยู่นิ่ง คือไม่ยอมที่จะ หมดหนทางในการทำหากินอารมณ์เนี้ยนะ และคนเหล่านี้นะ คนที่รู้จักคุณและคนไม่ชอบคุณนะคะ คุณอาจจะมีการที่แบบเหมือน ผิดหวัง ในเรื่องของอาชีพการงาน ผิดหวังในเรื่องของ ความคาดหวังบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานหรือว่าทำอะไร คุณเป็นคนที่เรียกว่าไม่จมปักอยู่กับอดีต ไม่จมปักอยู่กับความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน ความเสียใจ เป็นคนที่ move on เร็วมาก นะแล้วก็เป็นคนที่แบบลุกขึ้นมาจริงจังนะคะ ลุกขึ้นมาขึงขัง ลุกขึ้นมาวางแผนชีวิตได้อะเป็นคนที่จิตใจที่เข้มแข็งมากๆนะคะ เรียกได้ว่าปรับตัวได้เก่งอะเขามองว่าคุณอัจฉริยะคือเป็นคนที่ปรับตัวได้เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่จมปักอยู่กับความเจ็บปวดในอดีต และคุณเป็นคนที่เด็ดขาดนะคะ เนี่ยฟันโชะฟันเชะเด็ดขาดจริงจัง อะไรที่คุณรู้สึกว่า มันไม่ดีต่อคุณ มันไม่ดีต่อใจ มันไม่ดีต่อชีวิต มันคบแล้วนะคะ ไม่มีความรู้สึกดีหรือว่าบั่นทอนจิตใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าใครที่แทงข้างหลังหักหลังคุณแล้วนะ คุณให้โอกาสแล้วนะคะ แต่คนเหล่านั้นอาจจะเหมือนว่ากลับมาเหมือนงูพิษอะนะคะ ที่กลับมาทำร้ายคุณหลายต่อหลายครั้งนะ คุณก็ตัดออกจากชีวิตเลย อะไรที่ไม่มีประโยชน์ คนที่ไม่มีประโยชน์ คนที่ใช้คำพูดไม่มีประโยชน์ การกระทำที่ไม่มีประโยชน์สำหรับคุณ คุณตัดออกจากชีวิตนะ คุณมองคนเหล่านั้นเปลี่ยนเป็นเพียงแค่คนที่เหมือนกับว่าคือ ผ่านเข้ามาเป็นบททดสอบในชีวิต บททดสอบในด้านของอารมณ์ความคิดแค่นั้นเองนะคะ แล้วคุณก็ก้าวข้ามผ่านไป โดยที่ไม่สนใจใยดีไม่แคร์ด้วยนะคะ ไม่ว่าเขาจะแบบจะกลับมาในรูปแบบไหนก็ตามคุณก็ยังให้นะคะ ความรู้สึกที่แบบไม่สนิทสนมไม่ไว้ใจอีกแล้วนะคะ ไม่ให้โอกาสอีกแล้วนะ อารมณ์นี้เลยนะคะ คุณอัจฉริยะในด้านของการตัดสินใจเด็ดขาดนะ คุณเด็ดขาด แล้วก็พลังงาน9เหรียญอ่ะ ผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะคะ เป็นคนที่เอาตัวรอดเก่ง อาจจะเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวแล้วนะคะ พอเหมือนกับชีวิตล้มเหลวเนี่ยนะ หรือว่าตัดสินใจที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะคะ คุณสามารถที่จะทำชีวิตของตัวเองให้มีความสุขได้ โดยที่ไม่ต้องไปคาดหวังความสุข ไม่ต้องไปยืมลมหายใจจมูกคนอื่นมาหายใจอ่ะ คือแบบทำอะไรได้เองนะคะ สร้างความสุขได้เอง สร้างความสำเร็จได้เอง มีทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องกลับไปง้อคนเหล่านั้นนะคะ เราสามารถที่จะมีความสุขได้นะ แล้วก็เป็นคนที่จริงจังมั่นคงด้วยนะ เด็ดขาดนะ ไม่เอาก็คือไม่เอานะ ไม่หันหลังกลับไปด้วยนะคะ และความอัจฉริยะของคุณนะคะ The Hangman ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเรียกว่าจนมุมอะนะคะ คือมันเหมือนกับเรียกว่าคุณอาจจะสวมขึ้นบนหลังเสือแหละนะคะ แต่การขึ้นบนหลังเสือของคุณเนี่ยมันเป็นในรูปแบบของการที่คือเราก็ต้องมีเพื่อนมีฝูงมีสังคมบ้างนะคะ ฉะนั้นตัวคุณเหมือนกับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเห็นในเรื่องของการคบคนนะ เป็นในรูปแบบของการทำธุรกิจการงานร่วมกันมากกว่านะ ทุกคนเป็นเพื่อนร่วมงานนะ เป็นการที่ร่วมลงทุนหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่คุณลองคบหาสมาคมกับใคร คุณคิดว่าคุณเอาชีวิตของคุณ หรือว่าเอาเงินของคุณ เอาเวลาของคุณไปลงทุนกับคนเหล่านั้น แต่ถ้าหากคนเหล่านั้นนะคะ ไม่ช่วยให้คุณมีในเรื่องของความเจริญก้าวหน้านะคะ ไม่ช่วยให้คุณได้กำไรขึ้นมานะ คุณก็ตัดสินใจที่แบบไม่เอา นะคะ คือมองว่า คนที่คุณคบคุยสานสัมพันธ์ด้วยบุคคลรอบข้างนะ เป็นเพื่อนร่วมหุ้นร่วมลงทุนกันหมดนะคะ เขาผ่านมาแล้วเขาก็จะผ่านไปนะคะ ถ้าหากเราไม่มีผลประโยชน์ต่อกัน เราก็จะไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องคบกัน ไม่ต้องคุยกันก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องผูกพันกับใคร นะคะ ไม่ต้องไปยึดติดกับใครอารมณ์นี้เด็ดขาดนะคะ และก็ความอัจฉริยะของคุณ The King of Pentacles นะ เป็นคนที่มี ความเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ มีวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ จิตใจ นะ เป็นคนที่เรียกว่ารักครอบครัวนะ เป็นคนที่มีความกตัญญู เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะคะ นี่นะ เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของ ความกตัญญูรู้คุณนะ เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ว่าจะมีเหตุการณ์เรื่องราวอะไรเกิดขึ้นนะ คุณจะไม่ทิ้งคนในครอบครัวของคุณ คุณจะไม่ทิ้งคนข้างหลังของคุณนะ คุณจะเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ เป็นคนที่รักคนในครอบครัว ไม่เห็นคนอื่นนะ ไม่เอาใจของตัวเองนะไปใส่ใจของคนอื่น บุคคลภายนอก และก็ไม่เอาเรื่องของคนภายนอกมาใส่ใจตัวเองด้วยนะคะ ฉะนั้นคุณก็เหมือนกับเป็นคนที่แยกแยะออกอะนะคะว่าสิ่งไหนควร สิ่งไหนไม่ควรนะคะ แล้วก็นะความอัจฉริยะในตัวตนของคุณก็คือ จากที่คุณเคยล้มลุกคลุกคลานมาผิดหวัง นะคะ ผิดพลาด ครั้งหนึ่งในชีวิตหรือ หลายต่อหลายครั้งนะ ไม่สามารถที่ทำให้คุณเหมือนกับหยุดฝันอะหยุดคาดหวังได้อารมณ์ที่แบบว่าคือไม่ว่าจะล้มกี่ครั้งนะคะ แล้วก็ต้องรีบลุกขึ้นมา เพื่อที่จะสานฝันของตัวเองนะ คุณเชื่อว่า สิ่งต่างๆที่ทำให้คุณเรียนรู้ หรือว่าบททดสอบต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย จะทำให้คุณเข้มแข็งมากขึ้น จะทำให้คุณมองเห็นเส้นทางนะที่มันเหมาะสมกับคุณมากขึ้น หรือแม้กระทั่งเส้นทางไหนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยนะคะเจ็ดดาบเนี่ยคือแบบมันไม่ใช่เส้นทางของเรา มันไม่ใช่โอกาสของเรา มันไม่ใช่งานของเรานะ มันไม่ถูกกับเราหรอกนะคะ งานเนี้ยนะคะ หรือว่าบุคคลเหล่านี้นะ คุณสามารถที่จะเหมือนกับไปเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นใหม่ มองหางานใหม่ มองหาคนใหม่นะคะ ช่องทางใหม่ๆ คุณยังมีความหวังอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่เรียกว่ามีจิตใจ ที่เข้มแข็งแรงกล้านะคะ ในการที่เหมือนกับมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ ไม่หมดหวัง เนาะ มีพลังกาย มีพลังใจในการที่ศรัทธา แล้วก็เชื่อมั่นว่าคุณนะจะต้องสำเร็จ จะต้องทำสิ่งนั้นสำเร็จ คุณนะคะ ความอัจฉริยะของคุณคือความรักความเมตตาของคุณ นะที่มีต่อนะคนที่กลั่นแกล้งคุณศัตรู นะคะ หรือว่าคนที่เขาไม่ชอบคุณ หรือว่าคนที่เขาอิจฉาคุณเนี่ย คุณมีความรักความเมตตานะ แบ่งปันให้คนเหล่านั้นนะ ในรูปแบบของการที่แบบคือไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใด ๆ ให้เขาไปเหอะอารมณ์นี้นะคะทำดีให้เขาไปเหอะ พูดดีกับเขาไปเถอะนะคะ ถ้าแบบเขาไม่ต้องการก็ปล่อยเขาไป หรือว่าเขาไม่ยอมรับ หรือว่าเขาไม่เชื่อนะ ก็คือนั่นแหละนะคะ ชีวิตของเขาที่เขาจะต้องเจอนะ ไม่ว่า ความเมตตาของคุณ ความรักของคุณ การให้ของคุณเนี่ยมันจะ มีประโยชน์ มันจะทำให้คนคนนั้นนะคะสำนึกในความดีของคุณหรือเปล่านั้นนะ คุณไม่ได้สนใจหรอกนะคะ แล้วแต่เขาเลยนะคะ ประมาณนี้คือแบบไม่ได้คาดหวังกับสิ่งที่เราทำดีไป ไม่ได้เสียใจกับสิ่งที่มอบให้ไปอารมณ์เนี้ยนะ คุณยังมีความรักความเมตตาเหลือเฟือให้กับคนอื่นๆ ให้กับศัตรู ให้กับคนที่คิดไม่ดีกับคุณ ให้กับ สิ่งที่แบบเรียกว่าอยู่บนโลกใบนี้นะ ให้เท่าที่ให้ได้แค่นั้นเอง นะ คือแบบเหลือเฟือมากๆ น้ำใจของคุณนะ ความดีของคุณ จิตใจของคุณ นี่คือความอัจฉริยะในตัวของคุณที่คนอื่นได้เห็น และก็นะ คนที่อิจฉาคุณ คนที่เขาไม่ชอบคุณได้เห็น ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ